อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CB หกห้าศูนย์ F นะครับ คันนี้ปีคศ สองพันสิบแปด แท้นะครับผม ยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับ ยางหลังลอตโซ่ทูเต็มๆนะครับผม ท้ายสั้นครบนะครับ กันลื่นข้างถังนะครับ มีกันล้มนะครับผม มือคลัตช์มือเบรกกระจกปลายแฮนด์แต่งครบนะครับ คันนี้เลขไมล์สามหมื่นเก้านะครับผม ยางหน้าเบิกใหม่นะครับผม เดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงนะครับ คันนี้ท่อเดิมผ่านะครับ บิดง่ายนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ เอ บี เอส ดับปกติ คันนี้ใครหาอยู่นะครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผม เอกสารครบเล่มโอนนะครับ ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ น้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง หัวเทียนนะครับผม เปลี่ยนให้ใหม่หมด มีบริการจัดส่งนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญ รูปเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับ สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ